การรับจ้างพาผู้สูงอายุไปหาหมอ ไปโรงพยาบาลหรือไปทำธุระในที่ต่างๆนะคะ เป็นหนึ่งในอาชีพที่เกิดขึ้นทั้งในรูปแบบบริษัท และในรูปแบบของคนรู้จักส่วนตัว ที่ไหว้วานแล้วก็ให้ค่าจ้างกันตามแต่จะตกลงกันค่ะ ซึ่งทั้งสองแบบนี้นะคะ ถือเป็นทางเลือกให้กับครอบครัว ที่ลูกหลานเนี่ยอาจจะไม่สะดวกพาผู้สูงอายุในบ้านไปด้วยตัวเองได้ทุกครั้ง จึงทำให้อาชีพที่ว่านี้นะคะกำลังเป็นที่ต้องการเพิ่มมากขึ้นหากวันนี้ค่ะคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่มีใจรักบริการและสนใจอยากจะมีอาชีพพาผู้สูงอายุไปหาหมอ วันนี้นะคะสูงวัยใจแซ่บค่ะ มีผู้ที่กำลังทำอาชีพนี้ในรูปแบบของคนที่รู้จักส่วนตัวมาบอกเล่าประสบการณ์ในอาชีพนี้ให้ฟังกันนะคะ ก่อนไปติดตามนะคะ ท่านใดที่รับชมผ่าน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่วนท่านที่รับชมผ่าน YouTube ค่ะ ฝากกด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ หรือท่านจะแชร์คลิปนี้ออกไปกันเยอะๆ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลให้กับท่านอื่นๆที่รับชมอยู่ก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ สูงวัยใจแซ่บยังอยู่กับพี่ต้อมฉัตรรัตน์ชื่นชม เจ้าหน้าที่ด้านการดูแลผู้สูงอายุที่ให้บริการพาคนสูงอายุไปหาหมอค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้อมคะ
สวัสดีค่ะ
จากตอนที่เราคุยกันในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ
ค่ะ
ตอนนี้เห็นว่าพี่ต้อมเนี่ยสามารถต่อยอดจากอาชีพนั้นเนี่ยพาผู้สูงอายุไปหาหมอด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ อยากจะให้ช่วยเล่าให้ฟังว่าจากการดูแลผู้สูงอายุมาต่อยอดสู่อาชีพนี้ได้ยังไงคะ
ก็จากการที่ว่าบางคนเนี่ยเราไปดูแลผู้สูงอายุแล้วที่บ้านใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยมันก็มีเคสหนึ่งบอกว่าลูกไม่สามารถพาไปหาหมอได้ซึ่งเป็นลูกติดประชุมด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยบอกว่าเอางี้ดีไหมพี่ขอพาไปหาหมอตามใบนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกโอเคได้เพราะเขาไว้ใจเรารู้จักเราใช่ไหมคะ
จะเลื่อนนัดหมอก็ไม่ได้ถูกไหม คือยังไงวันนั้นก็ต้องไป
ใช่ค่ะ
แต่พอดีลูกๆหลายคนติดประชุมหมด
ต้องไป ใช่ค่ะ
พี่ต้อมก็เลยอาสา
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงคะ
อะฮะเราก็พาเขาไปนะคะเพราะว่าสูงวัยที่ไปกับพี่เนี่ยในรถพี่ก็จะเปิดเพลงเปิดเพลง
ค่ะ อันนี้คือรถพี่ต้อมเอง
ใช่ค่ะก็เปิดเพลงคือยุทธสุนทราภรณ์อะไรเงี้ยเปิดเขาฟัง้ไปเปิดไปแล้วก็ฮัมเพลงไปเขาก็ร้องทีนี้เขาก็ฮัมตามเราอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้ค่ะ
โอ ร้องคลอกันไป
ใช่ค่ะเขาก็มีความสุขแล้วเราก็พาเขาไปที่โรงพยาบาล จุดที่หมอตรวจนัดตรวจอะไรเงี้ยไปยื่นบัตรใช่ไหมคะตามคิว
ก็คือทำตัวเหมือนลูกหลานเลย
ใช่ค่ะ
พาไปเสร็จพาขึ้นไปถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ไปยื่นบัตรคิว ยื่นบัตรคิวก็รอเรียก
ใช่ค่ะ อือฮึ
พอเขารอเรียกเราก็ทำตัวเหมือนลูกหลาน ก็คือไปตามขั้นตอนต่างๆแล้วยังไงคะผล
ใช่ค่ะอะฮะ ผลก็คือเขาก็ประทับใจแล้วก็เลยบอกว่าครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็เรียกเราต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ไปอีกก็คือ
อ๋อ ก็พาไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือเลยเป็นที่มา
ใช่ค่ะก็เป็นที่มาว่าเออเราก็มาทำอาชีพนี้ดีกว่าเนาะมัน มันน่าสนใจแล้วอีกอย่างเนี่ยเราพาเขาไปก็เหมือนพ่อแม่เราคนหนึ่งเราดูแลตรงนี้ว่าเออได้จากใจเราอะไรเขาก็มีความสุขพอเขาขึ้นรถเราเขามีความสุขเอาเปิดเพลงนี้สิอยากฟังอะไรแล้วก็เปิดเข้าไปพอไปถึงโรงพยาบาลเขาก็เข้าไปหาหมอเขาไม่เครียด
เพราะว่าเวลาลูกหลานพาไปอาจจะฟังเพลงอื่นแต่เราอะรุ่นคนสูงอายุก็สุนทราภรณ์ก็คือเพลง่ก็เขาเรียกว่ารสนิยมเดียวกันฟังเพลงใกล้ๆกัน
ใช่ไหมคะ วัยรุ่น <chuckles> ใช <chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกับคนรู้ใจ
ค่ะอือฮึ
ก็เลยเป็นที่มาของอาชีพ
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เวลาคนสูงอายุเขาให้พี่ต้อมพาไปนู่นไปนี่มีไปที่ไหนบ้างคะ
ก็พาไปช้อปปิ้งซื้อของอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะเพราะบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าพาฉันไปหน่อยสิฉันอยากไปเซ็นทรัลอยากไปนั่งทานข้าวตรงเนี้ยไปหน่อยไปเป็นเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ยลูกก็ไม่มีเวลาเพราะบางทีเขาอยากไปทานกลางวันอะไรเงี้ยค่ะบอกได้ค่ะหนูก็อาสาพาไป
อ๋อมีช้อปปิ้งด้วย วันธรรมดาที่ลูกๆทำงาน
ใช่ค่ะอือฮึ
อ๋อแล้วพาไปช้อปปิ้งค่ะ
ค่ะ แล้วก็พาไปวัดเพราะว่าวัยนี้ก็จะชอบวัดนะคะไปวัดวัดพาไปไหว้พระสวดมนต์บางวัดก็จะมีสวดมนต์ตอนประมาณเที่ยงก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พาเขาไปสวดมนต์เขาก็มีความสุขนะคะเขาก็ชอบ
ค่ะ ค่ะ มีไปช้อปปิ้งไปวัด
ค่ะ
ไปหาหมอแล้วไปไหนคะ
ค่ะ พาไปทานข้าว
มีพาไปทานข้าวด้วย
ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมทานคือเขาต้องการเพื่อนเหรอคะทานข้าว
เขาต้องการเพื่อนค่ะ
ทานนอกบ้านนั่งคุย
ใช่ค่ะเพราะบางคนเนี่ยไปทานนั่งทานคนเดียวเธอมานั่งทานเป็นเพื่อนฉันเถอะไม่เป็นไรคิดว่าเป็นลูกเป็นหลานแล้วกันทานด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยอยากทานก็
อ๋อ จ่ายให้ด้วยไม่ใช่
จ่ายให้ด้วยค่ะจ่ายให้ด้วย <laughs> เขาจ่ายให้เรา
<laughs> จ่ายให้ด้วยคือใครจ่าย อ๋อ หรือว่าให้พี่ต้อมจ่ายด้วย
<laughs> เขาเรียกเราไปเขาบอกเราก็บอกไม่ได้ไม่เอาไม่เอาค่ะปฏิเสธบอกไม่ได้มาแล้วต้องมาทานด้วยกันนะอะไรเงี้ยถือว่าเป็นลูกหลาน เพราะว่าเขาชอบเราในการบริการเราบริการจากใจนะคะ Sweet Mind ตรงเนี้ยค่ะ
อืม เออ แต่ถ้าไปนั่งทานคนเดียวมันก็กระไรอยู่
ใช่ค่ะ
นอกจากพาไปเหมือนกันนัดเพื่อนอาจจะมีกลุ่มเพื่อนกลางวันเราก็ไปส่งแล้วเขาก็อยู่กับเพื่อนสังสรรค์แล้วเราก็รับกลับ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะอือฮึบางคนก็บอกว่าเราแหย่เขาไปนะคะวันหลังไปร้องคาราโอเกะด้วยกันไหมคะบอกเออมีค่ะเขาก็บอกเออดีๆวันหลังพาฉันไปหน่อยนะฉันอยากจะไปร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ มี อันนี้มีไปหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อที่พาไปคาราโอเกะยังไม่มี
ยังค่ะอะฮะประมาณนี้เลยอือฮึ
อ๋อ ซึ่งก็น่าจะมีในอนาคต
น่าจะมีค่ะ
ค่ะพี่ต้อมแล้วคนที่พาไปอย่างพี่ต้อมเนี่ยก็คืออันนี้คือเราทำเองส่วนตัวไม่ใช่บริษัทถูกไหมคะ
ค่ะ ไม่ใช่บริษัทค่ะ
ต้องมีความรู้อะไรแล้วต้องไปอบรมเหมือนอาชีพผู้ดูแลผู้สูงวัยไหม
พี่ว่าจำเป็นนะคะถ้าใครจะมาทำอาชีพนี้อะค่ะควรที่
ถึงแม้ว่าจะพาไปก็ต้องอบรม
ต้องอบรมเพราะเกิดถ้าเกิดกรณีที่ฉุกเฉินเขาเป็นอะไรขึ้นมาเราสามารถที่จะตรวจชีพจรหรืออะไรเงี้ยค่ะประเมิน
อ๋อต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้
ใช่ค่ะใช่
อบรมนี่คือต้องไปอบรมที่ไหนคะ
ก็แล้วแต่สถานที่ที่ คือเราจะดูจากว่าข่าวสารนะคะอย่างกศนบางที่ก็มีหรือศูนย์ต่างๆอะไรเงี้ยเขาจะมีในการอบรมดูแลผู้สูงวัยอยู่ด้วยนะคะ
สมมุติว่าตอนนี้มีผู้สูงอายุดูอยู่แล้วสนใจอยากจะทำเหมือนพี่ต้อมก็คือต้องเข้าไปหาข่าวที่กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่กศน
ใช่ค่ะ
แล้วที่ไหนคะกรุงเทพมหานครน่าจะมีเปิดไหม
มีค่ะมีค่ะอะฮะนั่นแหละค่ะ
อันนี้ท่านสามารถไปหาข้อมูลได้ว่าถ้าท่านจะทำอาชีพนี้ท่านสามารถที่จะไปหาแหล่งในการอบรมก่อนที่จะเริ่มอาชีพที่ไหนได้บ้าง
ใช่ อือฮึ ใช่ค่ะอะฮะ
ค่ะ พวกนี้อบรมนี่เสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่เสียค่ะ
อบรมฟรีเหรอคะ
ฟรีค่ะนะคะ
แล้วอบรมนานแค่ไหนพี่เท่ากับ3
ก็
เดือนของผู้สูงอายุไหม
ส เท่ากันค่ะ
อ๋อมันมีรายละเอียดที่จะต้องรู้มากอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่มันก็คล้ายๆกับว่าเราต้องดูแลผู้สูงวัยเหมือนกันนะคะในการที่จะพาเขาไปอย่างเงี้ยค่ะนะ
อ๋อ แล้วพี่ต้อมก็ไปอบรม
ใช่ค่ะอือฮึ
งั้นคราวที่แล้วพี่ต้อมเล่าให้ฟังแล้วว่าตอนที่ไปดูแลผู้สูงอายุอบรมมาละ3 เดือนแล้วอันนี้ล่ะคะอบรมนานไหมกี่เดือน
ค่ะ อันนี้อบรมระยะสั้นค่ะแค่
อ่า
เดือนกว่าๆนะคะอือฮึค่ะซึ่งเราก็จะไปอบรมแล้วก็ดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ตรงส่วนเนี้ยเราสามารถที่จะพาเขาไปได้ไหมนะคะต้องผ่านการรับรองด้วยนะคะอือฮึ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้พออบรมมาเสร็จอะวิธีการที่พี่ต้อมหาลูกค้า หายังไงคะ
ค่ะ จะเป็นลักษณะปากต่อปากที่เราไปดูญาติ
อ๋อ
ของคนเก่าอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือผู้ป่วยคนเก่าเขาก็จะบอกเพื่อนต่อบอกต่อว่าเออฉันใช้บริการคนนี้อยู่นะถ้าเธอจะไปเขาบริ
ค่ะ ต้องคนนี้เลย
ต้องคนนี้ฉันขึ้นไปบนรถฉันก็ได้ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ชอบอย่างนี้เขาบอกหาสไตล์แบบนี้ไม่มี
อ๋อสไตล์แบบนี้
<laughs> ขึ้นรถไป สไตล์แบบค่ะ
พี่คะถามหน่อยพี่ต้อมเวลาพาผู้สูงอายุไปหาหมอไปช้อปปิ้งไปโรงพยาบาลแต่งตัวแบบนี้ปะ
ก็แซ่บๆอย่างเงี้ยค่ะ
แซ่บๆอย่างนี้
ค่ะเพื่อให้เขามีชีวิตชีวาย้อนยุคว่าเขาบางทีเขาพอไปรับครั้งต่อไปเขาก็แต่งตัวเปรี้ยวอ้าววันนี้แต่งสีสดใส
อ๋อ อ๋อ แต่งเป็นเพื่อนกันมีไหมพี่
<laughs> มีค่ะ
หมายความว่าเขาอาจจะแต่งตัวธรรมดาแต่พอเห็นพี่ต้อมแต่งแบบนี้มีเพื่อนแต่ง
ค่ะ เขาเปลี่ยนบุคลิกที่แต่
โอ้จริงวะคะ
งตัวที่เคยใส่เสื้อธรรมดาผ้าไทยอะไรก็แต่งหยิบเอาชุดที่เขาเคยแต่งสมัยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแต่งกลับมาอะไรเงี้ย
อ่า พอเห็นพี่ต้อมแต่งเขาก็มีความมั่นใจในการที่จะแต่งแล้วก็ออกไปก็เป็นเหมือนเพื่อนกันเลยนะ
เป็นเพื่อนกันค่ะเราคิดว่าเราเป็นเพื่อนเราไม่ได้เป็นคิดว่าเขาก็คิดว่าเราเป็นเพื่อนเขา
อ่า ค่ะ
อีกมุมหนึ่งนะคะซึ่งเขาก็เปลี่ยนแล้วก็อารมณ์เขาก็จะดีขึ้นตรงเนี้ยค่ะอือฮึ
ทีนี้นอกจากคือการหาลูกค้านอกจากปากต่อปากแล้วมันมีวิธีการอื่นไหมพี่ต้อมได้ PR หรือมีเพจอะไรเป็นของตัวเองไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็PR ในส่วนของเฟซของเราเองเนาะเพราะว่าของพี่เป็นเฟซส่วนตัวยังไม่ได้ทำเพจขึ้นมาซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็กำลังคุยกับเพื่อนอยู่ซึ่งเพื่อนบอกว่าจะทำเพจขึ้นมาเพื่อนก็เป็นทำเป็นพวกรักษาสุขภาพอยู่อะนะคะเรื่องนี้
ทีนี้สมมุติมีคนดูอยู่
ค่ะ
แล้วอยากจะติดต่อพี่ต้อมพาไปเนี่ยเขามีขั้นตอนมันต้องมีขั้นตอนยังไงติดต่อยังไงการจ่ายเงินต้อง
ค่ะ ก็ติดต่อคือเราต้องดูก่อนว่าคนที่เราจะพาไปเราก็เลือกนะคะในส่วนหนึ่งเราต้องขอเลือก
อ๋อไม่ใช่ว่าแบบใครก็ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งผู้ป่วยติดเตียงเราไม่สามารถพาไปได้ นะคะผู้สูงวัยที่เราจะพาไปเนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่พี่ต้อมจะพาไปคือหมายความว่าจะต้องเป็นคนสูงอายุที่ดูแลตัวเองได้ที่ยังแข็งแรงปะ
ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้
อ๋อไม่ใช่แข็งแรงคือหมายความว่ายังพอช่วยเหลือตัวเองได้
แต่แค่ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะบางคนเนี่ยที่เราพาไปเพราะว่ากรณีที่เราพาไปหนึ่งพาไปหาหมอก็คือพวกผู้สูงวัยที่ถูก
โอเค
ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างถูกไหมคะลูกไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ได้บ้าง ค่ะ
ไม่เป็นโรคหัวใจเพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกันเนาะเพราะเวลาพาไปบนรถอัน
ถ้าเป็นอะไรเราต้องรับผิดชอบอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ตรงนั้นมันสำคัญมากเลยอือฮึ
โอเคต้องไม่ป่วยติดเตียง
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นโรคหัวใจแต่หมายว่าถ้าโรคหัวใจไม่ร้ายแรงก็ต้องดูเป็นเคสๆไปใช่ไหมคะแล้วมีอะไรคะ
ใช่ค่ะ ก็ ค่ะใช่ค่ะ กรณีสำคัญคือต้องช่วยเหลือตัวเองได้บ้างหรือสื่อสารกับเราได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือวิธีเลือกลูกค้า
ใช่ค่ะอือฮึ
แล้วมีสมมุติว่าคนเขาอยากจะติดต่อพี่ต้อมตอนนี้คือต้องติดต่อได้ยังไง
ติดต่อใช่ไหมคะก็ขอฝากเบอร์ไว้นะคะถ้าจะติดต่อเรียกใช้บริการก็คือ0994944042นะคะ
ค่ะ ก่อนที่จะพาคนสูงอายุออกไปจากบ้านนะคะ
ค่ะ
มันจะต้องมีวิธีคือมันต้องมีการยินยอมจากลูกหลานเขาไหมเราจะต้องแจ้งไหมต้องมีเอกสารเซ็นเป็นเรื่องเป็นราวไหมฮะ
มีค่ะ
ยังไงคะพี่อธิบายหน่อย
อันนี้ เราต้องยื่นบัตรประชาชนให้เขาไว้ก่อนเพื่อความเชื่อใจ
บัตรประชาชนให้ลูกหลาน
ของเขา ใช่ค่ะว่าเราพาญาติเขาไปหาหมอนะ
ค่ะ
วันนี้ตามนัดนะคะแล้วก็ทะเบียนรถเราเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะซึ่งเราต้องให้เขาแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันต้องมีมัดจำล่วงหน้าด้วยเพราะว่าบางทีเขาจองเราเนี่ยเขาเหมือนบางก็มีกรณีเนาะบางทีก็หลอกก็มีใช่ไหมคะเหมือนโทรหลอกมาว่าจะใช้บริการถึงเวลาจริงๆไม่มาแล้วก็ให้ที่อยู่ไม่
เอามีเหรอคะ ไม่มา อ๋อ
ถูกต้องตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอไม่มาก็ทำให้เราเสียโอกาสแทนที่เราจะได้พาลูกค้าคนอื่นไปก็คืออันนั้นคือเสียไปทั้งวัน
ใช่ ใช่ค่ะอะฮะ
ทีนี้การจ่ายล่วงหน้าคือจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครึ่งหนึ่งค่ะ50%อือฮึล่วงหน้านะคะค่ะ
อ๋อ ค่ะก็คือโอนมาเสร็จแล้วเราเอาหลักฐานส่งให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอะฮะ
แล้วเราก็ไปรับส่งตามเวลา
ตามเวลาค่ะบริการ ทุกที่เลย
ทุกระดับประทับใจ
<laughs> เฉพาะในเขตกรุงเทพก่อนนะคะ
กรุงเทพและปริมณฑลไหมคะ
ใช่ค่ะปริมณฑลด้วยอือฮึ
อ๋อ ถามเรื่องค่าบริการได้ไหม
ค่าบริการได้ค่ะแล้วก็คิดเป็นวัน
สมมุติว่าพาไปหาหมอ
ค่ะ
คิดยังไงคะ
คิด6ชั่วโมงเลย นะคะก็คือตั้งแต่
เป็นราคาคิดเหมาถูกไหมไม่ว่าคุณจะไป 2-3 ชั่วโมงเราคิด6
ใช่ค่ะเหมา
ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึง6 ชั่วโมงคะ
เพราะเวลาเนี่ยเราต้องเผื่อไว้เพราะว่าจะบอกว่า1ชั่วโมง2ชั่วโมงไม่ได้เพราะการหาหมอใช่รถติดด้วยการหาหมอใช่ค่ะเพราะว่าที่โรงพยาบาลเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเราจะเสร็จกี่โมงถึงหมอนัดเรา2บ่าย2โมงเนี่ยนะคะแต่ว่ากว่าหมอจะได้ตรวจคนไข้ยาวอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราเลยต้องใช้เวลาเป็น6ชั่วโมง
รถติด อ๋อรอหมอ 6 ชั่วโมงนี่คือหมายความว่าทั้งราชการแล้วก็เอกชนไหมคะ
ค่ะ
สมมุติไปหาราชการเนี่ยโอเคมันต้องเผื่อ
ค่ะ
หมายถึงว่าโรงพยาบาลของรัฐบาล
ค่ะ
ต้องเผื่อเวลานานแต่ถ้าเป็นเอกชนอาจ
ค่ะ เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
ใช่ค่ะอือฮึ
เป็นราคาเหมือนกับว่าเป็นเหมาไป
เหมาเหมาไปเลยค่ะอะฮะตรงนี้
เท่าไหร่คะ
ก็ตกอยู่ที่ประมาณ1,100นะคะ1,100ถึง1,500แล้วแต่
รถเราน้ำมันเรา
ใช่ค่ะ
ซึ่ง 1,100 ถึง 1,500 นี่คือรวมค่ารถค่าน้ำมันในนี้เบ็ดเสร็จ
เสร็จเบ็ดเสร็จเลยค่ะอือฮึถ้าเกิด
อ๋อ
เลยเวลาของเราไปใช่ไหมคะอันนั้นจะเป็นโอที
โอทีนี่คิดยังไงสมมุติว่าเลย6ชั่วโมงละ เลยมา 2-3 ชั่วโมงคิดยังไงคะ
โอที เราคิดชั่วโมงละ500ค่ะ อือฮึ
แล้วก็คนที่ เราพาไปอันนี้คือเขาเต็มใจจ่ายใช่ไหม
เต็มใจจ่ายค่ะ
ซึ่งก็คือเคยเกิดเลยเวลาไหมคะ
มีค่ะบางคนก็เลยเวลาบางทีเราก็ดูว่าไม่เป็นไรน่ะเลยมานิดหน่อยครึ่งชั่วโมงเราก็แถมไปเพราะว่าเราไม่ได้
อ๋อไม่ได้คิด
คิดอย่างนั้นเราคิดว่าเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเราที่แบบพาไปก็แล้วกันไอ้เกินขึ้นมา
ของพี่ ต้อมไม่ใช่ธุรกิจจ๋าของพี่ทำเพราะว่าพี่มีใจรัก
ไม่ใช่ ใจ ใจรักค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกินนิดๆหน่อยๆก็คือโอเคหยวนๆกันไม่
ค่ะ อะฮะ
ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ไม่ได้ซีเรียสค่ะ
พี่แล้วไปช้อปปิ้ง ไปอะไรนะคะแล้วก็มีไปอะไรนะพี่บอกไปทานข้าวอันเนี้ย
ทานข้าวไปวัด
rate ราคาเดียวกันไหม
เรตราคาเดียวกันค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อะฮะ
ช้อปปิ้งก็6ชั่วโมงเหมือนกันไปวัด
ใช่ค่ะ ไปวัดก็เหมือนกันค่ะเราจะคิดเป็นเราส่วนมากเราจะตีเหมา6ชั่วโมงไปเลย
พี่ต้อมเนี่ยมีรถเองถูกไหม
ใช่ค่ะ
กรณีที่ไม่มีรถเหรอคะสมมุติว่าเล็กอยากทำอ่ะแต่เล็กไม่มีรถเล็กต้องทำไงคะ
อือฮึ เราใช้แท็กซี่ได้ค่ะ
อ๋อโอเคก็คือเลือกใช้แท็กซี่ได้
นะคะ อะฮะ ใช่ค่ะอือฮึ
แล้วค่าแท็กซี่ก็คือเราต้องบวกเพิ่มหรือจ่ายตามจริง
จ่ายตามจริงตามนั้นไปแล้วเราก็คิดตามค่าบริการของเราไปในส่วนที่เราเหมาอะค่ะ
เดี๋ยวนะสมมุติว่าเราไม่มีรถเราก็ยังคิด1,000
ใช่ค่ะ
ค่าแท็กซี่
ใช่ค่ะ
ก็คือจ่ายตามจริง
อะฮะ
อ๋อค่าบริการเหมือนเดิมเพราะ
อยู่ที่ข้อตกลงระหว่างผู้ใช้บริการกับเรา
มีรถหรือไม่มีรถก็สามารถ
ทำได้
ทำได้
อาชีพนี้น่าสนใจนะคะทั้งผู้สูงอาชีพดูแลผู้สูงวัยแล้วก็อาชีพพาผู้สูงวัยไปหาหมอไปกินไปเที่ยวเงี้ยค่ะทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ
ค่ะ
เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากที่จะมาแรงในปีหน้านี่พี่คิดว่าแรงมากเลยที่จะเข้ามานะคะเพราะว่าวัยผู้สูงวัยเกิดขึ้นเยอะ
ตอนนี้กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
นะคะ ใช่ค่ะ
อยากให้พี่ต้อมช่วยเล่าว่าตอนที่พาคนสูงอายุไปในที่ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ไปไหนมาบ้าง ค่ะแล้วสิ่งที่ได้จากการทำงานตรงนี้คืออะไร
อืม เอาไปวัดแล้วกันเพราะพี่ชอบไปวัด
อ่า อ๋อพี่เองพี่ก็ชอบใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะพาไปวัดก็จะถามเขาว่าไปวัดวัดไหนดีเขาก็จะเอาใกล้ๆอย่างวัดสุทัศน์หรืออะไรเงี้ยใช่ค่ะไปวัดสุทัศน์เงี้ยเราก็จะพาไปช่วงจังหวะเวลาที่ไปสวดชอบสวดมนต์ไหมคะเขาบอกว่าถ้าชอบสวดเราก็จะพาไปช่วงเวลาที่เขาได้สวดมนต์ใช่ไหมคะสวดมนต์เสร็จทานข้าวไหมแถววัดสุทัศน์ก็จะมีละแถวเสาชิงช้าใช่ไหมคะก็จะมีอาหารอร่อยๆซึ่งบรรยากาศของคนเหล่านี้ก็บอกโอเคได้
ใกล้บ้านใช่ไหมคะ มันเหมือนย้อนวันวานนะ
ใช่ย้อนวันวานเลยค่ะ
ก็จะมีความสุข
ได้ใช่ค่ะไปผ่านเสาชิงช้าเข้าโบสถ์พราหมณ์เข้าไปไหว้อะไรเขาก็จะได้มีกิจกรรมของเขา
เป็นเหมือนพาไปทัวร์นิดๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ <chuckles> เรียกว่าทัวร์ระยะสั้นวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็มีความสุขพอเขาไปเขาได้
อ๋อ
happy ในสิ่งที่เขาได้ทำเพราะว่าอยู่บ้านเขาก็ได้แค่สวดมนต์อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะพอไปตรงนี้เขาเห็นคนเยอะแยะเขาก็มีความสุขเขาได้สวดได้ทำบุญได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วมีเป็นกรุ๊ปไหมพี่
เป็นกรุ๊ปที่ยังไม่ได้ทำค่ะคิดไว้ค่ะ
สมมุติว่ามี สมมุติมีผู้สูงอายุเขามีเพื่อน 2-3 คนน่ะแต่เขาไม่อยากจะไปเองอ่ะเอาให้พี่ต้อมพาไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไป3คนเราก็ต้องคูณ3อาจจะอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะได้ค่ะก็แจ้งมาถ้าเกิดแบบเป็นกรณีเป็นกรุ๊ปเราก็สามารถจัดทำได้เหมือนกันนะคะอือฮึ
ถ้าไปเป็นกรุ๊ปลดไหมคะ
ไปเป็นกรุ๊ปลดไหมคะอย่าลดเลยค่ะ
<laughs> บริการทุกระดับประทับใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเราบริการประทับใจทุกคนจะกลับมาใช้บริการเราอันนี้เรื่องจริงนะคะพอไปแล้วเราจะมีความสุขเพราะว่าเราทำจากใจอันนี้ต้องพูดจริงๆว่าเราทำจากใจ
เชื่อค่ะพี่ดูพี่พูดเรื่องนี้แล้วดูพี่มีความสุขมากมันมาจากแววตา
นะคะ <laughs> สุข ใช่ค่ะเพราะมีความสุขเพราะเราทำแล้วอ่ะเขาสุขเราก็สุข
ค่ะ
ไม่คิดว่าเราเหนื่อยอะค่ะไม่ได้คิดว่าเขานี่คือหน้าที่แต่คิดว่าเราไปเหมือนญาติเราพ่อแม่เราเราพาเขาไปเที่ยวเรามีความสุขเขาสุขเราก็สุขตรงเนี้ยค่ะ
ซึ่งอันนี้ดีนะเขาบอกว่าความสุขของคนน่ะ
ค่ะ
ทำอะไรที่เรามีความสุขมันก็เหมือนกับพี่อะทำแล้วมีความสุขแล้วพี่ก็ได้เที่ยวไปด้วย
ใช่ค่ะ
พี่ต้อมตอนนี้คนสูงอายุอะอย่างพี่บอกพี่62จะ63เนาะ
ค่ะ
พี่ยังดูแข็งแรงมาก
ค่ะ
ยังเหมือนคน50อยู่เลยอะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ทีนี้มันก็ต้องมีผู้สูงอายุที่ดูอยู่ทางบ้านซึ่งเขายังแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
ถ้ามีคนดูอยู่แล้วเขาอยากจะทำอาชีพเหมือนพี่ต้อม
ค่ะ
ขอคำแนะนำค่ะการเตรียมตัวมันต้องทำอะไรบ้างแล้วรายได้ดีไหม
เตรียมตัว ค่ะก็การเตรียมตัวนะคะก็ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะคะก็สำคัญ
จะพาคนอื่นไปเที่ยวเราต้องแข็งแรงก่อนไม่ใช่
ใช่ค่ะแข็งแรง
<laughs> มันจะขำตรงที่พาคนอื่นไปเที่ยวเสร็จแล้วเราเป็นลมเองแล้วคนที่เราพาไปต้องมาดูแลเราไม่ใช่
<laughs> มันไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคอ่ะ
<laughs> ผู้สูงวัยดูแลคนเอาไปนี่มันไม่ใช่นะคือหนึ่งร่างกายต้องพร้อมนะคะแข็งแรงนะคะการร่างกายแข็งแรงคือหนึ่งเราต้องออกกำลังกาย
หนึ่งร่างกายแข็งแรง อันนี้สำคัญ
อาหาร นอนพักผ่อนเพียงพอนะคะที่จะไปทำกิจกรรมตรงนี้เราเรียกว่ากิจกรรมแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ค่ะแล้วก็ ต่อไปก็คือในส่วนของข้อ2ก็คือ
มีรถหรือไม่มีรถก็ได้อ่ะ
ใช่ค่ะมีรถหรือไม่มีรถก็ได้นะคะเตรียมตัวแล้วก็
ค่ะ
ทำจากใจที่พี่ย้ำอยู่เสมอว่าทุกอย่างต้องทำจากใจ
แล้วคนจะสัมผัสได้
ทำด้วยใจรักใช่ค่ะจากใจรักจริงๆนะคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้สมมุติคนจะเพิ่งจะเริ่มทำเนี่ยสมมุติว่าเขาจะทำแล้วเขาจะหาลูกค้ายังไงพี่ต้อม
บอกแนะนำบอกเพื่อน คนที่ใกล้ชิดที่มีญาติอยู่อย่างเงี้ยค่ะเออ
อ๋อ
เหมือนกับว่าเราไปบริการฟรีก่อนนะอย่างญาติเพื่อนอะไรเงี้ยบอกเพื่อนเอ้ยแม่เธอฉันพาไปหาหมอเอาไหมถ้าเธอติดธุระ
อันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์
อย่างเงี้ย ใช่เป็นการประชาสัมพันธ์
หรือถ้าเพื่อนเรามีผู้สูงอายุที่เป็นพ่อแม่อยู่ก็บอกไปว่าเราทำอาชีพนี้
ใช่ค่ะ
คือเริ่มจากปากต่อปากก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะสร้างเพจ
ใช่ค่ะอือฮึ
มีเบอร์ติดต่อนู่นนั่นนี่
อะฮะค่ะตรงนี้ค่ะสำคัญ <laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้คือการเริ่มต้น แล้วเมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะรายได้
รายได้ตรงนี้นะคะเป็นรายได้ที่ดีพอสมควรนะคะถ้าใครคิดอยากจะมาทำอาชีพนี้นะคะไม่ช้ และก็ไม่สายนะคะน่าทำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะเป็นรายได้ที่ดีนะคะสำหรับเราแล้วอีกอย่างเป็นนายของตัวเอง
เอออันนี้ดีเป็นนายของตัวเองไอ้คำว่ารายได้ดีนี่เท่าไหร่คะ
นะคะ
<laughs> พอจะบอกได้ไหมคะ
ก
ป็ ระมาณแล้วกันอ่ะอย่างของพี่รับอยู่ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณ ก็ประมาณหลัก30,000 อัพค่ะ
30,000 อัพเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดูทีมงานตาโต
<laughs> ใช่ไหม
30,000ก็ถือว่าโอเค
โอเคค่ะ
30,000คือหักค่าใช้จ่ายแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหถือว่าเป็นรายได้ที่ดีแล้วถ้าเกิดมันจะรายได้มากกว่านี้มันขึ้นอยู่กับอะไรคะ
ค่ะ อยู่ที่ขึ้นกับอะไรใช่ไหมคะมันก็อยู่ที่ว่าเราแต่ละวันน่ะค่ะ
เรารับลูกค้าได้กี่คน
ใช่ค่ะ
อย่างของพี่ต้อมกี่คนคะ
วันหนึ่งขอเต็มที่แค่2คนนะคะในการ
ทำไมแค่ 2คะทำไมไม่รับเยอะๆอ๋อเพราะว่าเวลาพาไปหาหมอหรือช้อปปิ้งมันต้องมีระยะเวลาเนื่องจากกรุงเทพกับปริมณฑลรถมันก็ติด
เวลาไม่พอ <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็อยากจะดูแลอย่างคุณภาพก็เผื่อไว้เดี๋ยวนะคะ
อือฮึ อือฮึ
วันหนึ่ง2คนพี่เผื่อไว้5-6 ชั่วโมง
ใช่ค่ะต้องเผื่อ
ถูกไหมคะอ่ะก็เป็นเช้าบ่าย
ไว้ เช้าบ่าย
เช้าเคสหนึ่งบ่ายเคสหนึ่ง
อะค่ะแต่เขามีความสุขนะคะคนพวกนี้ใช้บริการแล้วเขามีความสุขถามว่าไปกับลูกหลานเขาบอกว่าฉันขึ้นรถฉันก็ไม่ได้ฟังเพลงพวกนี้ <laughs> ใช่ๆ
เออหลานลูกหลานก็เปิดอีกเพลงหนึ่งแล้วก็บางคนแก่ก็ต้องฟังเนาะ
ใช่ค่ะตรงเพลงนี่ก็คือสร้างอารมณ์สร้างความสบายใจให้กับเขา
อืม ใช่ใช่
ยิ่งเขาได้ร้องเพลงเขามีความสุขพวกเนี้ยค่ะ
แต่จริงนะพี่ต้อมหรือว่าเวลาลูกหลานพาคนแก่ไปกินข้าวอย่างเงี้ยส่วนใหญ่การสั่งอาหารลูกหลานสั่งอ่ะแม่แม่กินกินไปเถอะอาจจะไม่ค่อยได้ถามแต่อาจจะมีบางครอบครัวที่ถาม
ใช่ค่ะ
แต่บางครอบครัวสั่งแล้วก็คนสูงอายุก็ต้องกินกินตามลูกหลานเนาะ
ใช่ค่ะ
ท่านก็ไม่ได้กินอะไรที่ท่านชอบแต่ถ้าไปกับพี่ต้อมหรือไปกับเพื่อนท่านก็สั่งอะไรที่ท่านอยากทาน
ใช่ อะฮะแล้วเราต้องดูด้วยนะคะว่าเขาทานได้หรือไม่ได้ไม่ใช่สั่งทุกอย่างที่หมอห้ามแล้วเราให้เขาทาน
<laughs> อ๋อเอออันนั้นก็
<laughs> อันนั้นมันจำเป็นนะคะเพราะกลับไปลุแล้วเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยก็เราต้องรับผิดชอบอีก
ต้องระวัง แล้วสมมุติว่าถ้าพาออกไปแล้วเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีเหตุฉุกเฉิน
ค่ะ
เราทำยังไงคะแล้วพี่ต้อมเคยเจอไหม
เรา ยังไม่เคยเจอค่ะถ้าเกิดมีเคสอย่างนี้นะคะก็เราก็ต้องรีบพาไปหาหมอล่ะค่ะเพราะเกิดกรณีอุบัติเหตุนะคะก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลก่อนหรือเป็นลมอะไรงี้ก็ต้องรีบพาเขาส่งก่อนค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ถ้าสมมุติว่าเราพาผู้สูงวัยไปแล้วเขามีเงินมีทองมีสมบัติติดตัวไปอะไรพวกเนี้ย
ก็ต้องแจ้งญาติเขาก่อนค่ะว่าเงินเขามีเท่าไหร่นะคะแล้วก็เวลาใช้จ่ายเราต้องออกบิลขอบิลมาเพื่อมายืนยันว่านี่นะค่าใช้จ่ายจริงนะคะไม่ใช่เขาบอกบางคนหลงลืมอะฉันเอาเงินมาอ้าวคือมันมีไม่ใช่เกิดกับพี่นะคะมันเกิดกับคนอื่นเงี้ยบอกเอาเงินมาแล้วเงินเขาหายอะไรเงี้ยค่ะ
นะคะ ค่ะ อืม เออ เดี๋ยวจะมาหาว่าคนที่พาไป
นะคะ ใช่ๆเอาเงินเข้าไปมันก็ไม่ถูกต้อง
อืม อาค่ะ
นะคะ อือฮึ
แล้วบางเคสที่พาไปต่างจังหวัด
ค่ะ
อย่างนี้เราคิดยังไงคะ
ต่างจังหวัดเราก็จะคิดอีกเรตหนึ่งอะค่ะก็คือมันแล้วแต่ว่าใกล้ไกลแค่ไหน
ค่ะ อ่ะสมมุติว่าให้พี่พาไปชลบุรีอ่ะ
นะคะ ค่ะ
3 วัน 2 คืนพี่คิดยังไงคะ
โอ้3วัน2คืนเหรอคะก็หลายตังค์
สมมุติ
<laughs> พักโรงแรมทานอาหารอะไรเงี้ยก็คือน่าจะอยู่ประมาณ10,000ขึ้นค่ะเพราะค่าที่พัก
ใช่ แต่หมายความว่า ค่าพักค่าที่พักค่าอาหารทางคนสูงอายุต้องออก
ใช่ค่ะ
ของพี่คือหมายความว่า3วันนี้คือคิดเฉพาะค่าดูแลค่าพาไป
รวมทั้งหมดในนี้ค่ะค่าอาหารด้วยเหมือนกับเราทำทัวร์ค่ะเหมือนเราทำทัวร์
อ๋อ ค่าโรงแรมด้วยได้เหรอคะพี่10,000
ค่ะโรงแรมอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนี้ น้ำมันรถ
น้ำมันรถต่างหากค่ะค่าน้ำมันรถต่างหาก
อ๋อค่าน้ำมันต่างหากโอเคประมาณนี้
ใช่ ค่ะ
พี่ต้อมอยากจะให้ช่วยแนะนำลูกหลานหรือว่าคนที่มีผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านและอยากจะใช้บริการแบบนี้ว่าเขาควรจะพิจารณายังไงถึงจะรู้ว่าคนหรือบริษัทที่จะพาไปเนี่ยไว้ใจได้อะค่ะกับคนที่ดูอยู่
ก็ สำหรับพี่เองนะคะอยากจะแนะนำว่า เอาปากต่อปากก่อน
เอาคนรู้จักก่อน
นะคะ ใช่เอาคนรู้จักก่อนเนาะที่ไว้ใจที่เรารู้จักอย่างดูแลแม่เพื่อนอยู่คนนี้ดูแลดีนะก็ใช้บริการตรงนั้นก่อน
เหมือนกับพี่ต้อมอย่างเงี้ยทำมานานแล้วก็เคยดูแลคนนั้นคนนี้ซึ่งประวัติดีไม่เคยมีประวัติเสียอะไรอย่างเงี้ยก็คือเริ่มจากตรงนี้
ค่ะ ค่ะ เริ่มจากตรง
ไม่เป็นมิจฉาชีพแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่าฮะตรงนั้น
ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะที่เราควรจะ
แล้วก็ประการที่สองก็คืออาจจะเลือกจากบริษัท นะคะเราก็ search เข้าไปดูในบริษัท
อ๋อแทนที่จะเป็นบุคคลก็อาจจะเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ
ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นบริษัทก็ต้องรับผิดชอบ
ใช่ค่ะอือฮะมันก็ไม่เกิดความเสี่ยงนะคะตรงนี้เราจะใช้บริการเขาก็คงต้องสัมภาษณ์เป็นเคส
ค่ะ
by เคส
มันก็น่าจะเหมือนการหาพี่เลี้ยงลูกเพราะอย่างเล็กเนี่ยเคยหาพี่เลี้ยงลูกก็ต้องเช็คหลายบริษัทให้เขาส่งประวัติมาแล้วเราก็ดูเอง
ใช่ อ่าฮะ อือฮึ
ก็บางทีก็อาจจะได้ดีบ้างไม่ดีบ้างซึ่งเราก็จะ
ใช่
พอเราได้ดีๆมันก็จะเกิดความเชื่อมั่นกับคนนู้นคนนี้ใช่ไหมคะก็น่าจะคล้ายๆกัน
ค่ะ อ่าฮะ
พี่ต้อมมีอะไรอยากจะฝากไปถึงผู้สูงอายุที่จะอยากจะมาทำอาชีพนี้มีข้อแนะนำไหมคะ
ก็อย่างที่บอกอะค่ะมันยังไม่ช้าหรือไม่สายอะไรเกินไปนะคะอาชีพนี้เป็นอาชีพใหม่ที่ คุณลองทำแล้วคุณจะรักและประทับใจเพราะว่า ในวัยเดียวกัน ดูแลคนวัยเดียวกันก็จะมีความสุขคุยกันเรื่องความหลังใช่คุยกันรู้เรื่องนะคะประการสุดท้ายคือพี่อยากฝากลูกหลานอันนี้สำคัญมาก
คุยกันรู้เรื่อง ค่ะ
อย่าปล่อยให้ผู้สูงวัยโดดเดี่ยวและเดียวดาย
อันนี้พี่ย้ำมากเลยนะ
นะคะ ย้ำค่ะ <laughs> พี่พูดเรื่องตาที่จะไหลเพราะสิ่งเนี้ยผู้สูงวัยอะค่ะขาดคือขาดความรักความอบอุ่น แค่คุณโอบกอดวันนี้รักนะโทรศัพท์วันหนึ่งคุณโทรหาเพื่อนได้แต่
แต่โทรหาแม่ไม่ได้
ไม่ได
เดี๋ยวกลับ้ไปเย็นนี้ต้องไปกอดแม่เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะคือพี่จำของในหลวงรัชกาลที่9พี่พูดขนลุก ท่านต้อง
พี่อย่าร้องหนูก็จะร้อง
<laughs> ท่านต้องกลับไปทานข้าวกับสมเด็จย่าทุกวัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะเวลาทุกคนเท่ากันหมด24ชั่วโมงแต่ทำไมอ่ะเวลาแค่นี้คุณให้เขาไม่ได้ใช่ค่ะ
ให้แม่ไม่ได้ จำภาพที่ตอนที่สมเด็จย่า
โอบ
ผูกเชือกรองเท้าให้ในหลว่งแล้วพอท่านแก่มาในหลวงก็
ใช ใช่นั่นแหละค่ะ ปลูกให้ท่านนั่นแหละค่ะ
อันนี้ดูแล้วก็
สิ่งนี้สำคัญนะคะสังคมของเราเนี่ยความรักกำลังเหือดหายไป
ใช่ค่ะ
เนื่องจากโซเชียลเข้ามาแทนที่ไปนั่งทานข้าวกับพ่อแม่
ทุกคนอยู่กับโทรศัพท์
ดูโทรศัพท์
รวมทั้งพ่อแม่ด้วย
ใช่ค่ะสิ่งนี้เมื่อก่อนสมัยโบราณเราจะเห็นว่าครอบครัวเนี่ยนะคะมีลูก 7-8 คนหรือ10 คนต้องนั่งพร้อมกันทานข้าว
แล้วเวลากินข้าวก็คือเป็นเวลาที่พูดคุยถึงสารทุกข์สุขดิบสิ่งที่เจอมาทั้งวันว่าเป็นอะไรยังไง
ใช่ นั่นแหละค่ะสำคัญค่ะความรักความห่วงใยนะคะให้เขาเถอะค่ะอีกไม่นานเขาก็จากเราไป
ค่ะ อย่างที่บ้านเล็กเนี่ยกฎคือบนโต๊ะกินข้าวห้ามมีของเล่นห้ามมีโทรศัพท์
ฝากไว้นะคะลูกหลานทุกๆคนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
รักเขาเหมือนที่เขารักเราสมัยเราเด็กๆ
สุดยอดเลยค่ะพี่ ทุกท่านคะจะเห็นได้ว่าการพาผู้สูงอายุไปหาหมอหรือว่าการไปเป็นเพื่อนเนี่ยค่ะพาผู้สูงวัยไปไหนมาไหนนอกจากจะช่วยลดภาระแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับคนในครอบครัวที่ไม่มีเวลาหรืออาจจะไม่สะดวกในการพาไปแล้วนะคะยังถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจให้กับคนที่กำลังว่างงานอยู่ในตอนนี้สำหรับวันนี้ค่ะสูงวัยใจแซ่บต้องขอขอบคุณคุณฉัตรรัตน์ชื่นชมหรือว่าพี่ต้อมค่ะที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์อาชีพบริการผู้สูงวัยไปทำธุระขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสูงวัยใจแซ่บวันนี้นะคะเล็กแล้วก็พี่ต้อมลาไปพร้อมๆกันสวัสดีค่ะ